เราสองคนที่คุยกันเรารู้สึกว่ามันให้ feel คล้ายๆหนังเรื่องรักแห่งสยาม
การที่โดนพ่อแม่เหยียดไม่อยากให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดนข้างบ้านมองไม่ดี หรือแบบเราชอบเรียนอย่างนี้แต่พ่อไม่อยากให้เรียนอย่างนี้อะไรเงี้ยมันคือสังคมจริงๆที่แบบเราเจอกันอยู่ทุกวันใช่ ผมว่าเขาทำอันนี้ได้เรียกพี่นัทเป็น2 character
ยังไง
พี่หนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีนัท
นี่เต้าหู้
พี่นัท จริงๆไม่แต่เรารู้สึกว่าเราเป็น
ไอ้แก ไม่ชอบเลย
good combo นะทำงานคุณรู้สึกว่าแบบคุณไม่มีเลยเลยเข้าใจป่ะ <laughs> คือสบายสบายเข้าใจป่ะ
สบายสบายไม่หรอกเราแอกว่ะ
ไม่มี แล้วก็จะตาย
อย่ากดฟันสิ
สวัสดี ELLE Thailand ครับผมอินสารินครับ
สวัสดี ELLE Thailand ครับ ผมจ๊อบ ธัชพลครับ
วันนี้เราสองคนนะฮะมาถ่ายในคอลัมน์ Personality ของ ELLE ฉบับเดือนมีนาคมครับ
ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับฝากกด subscribe ช่อง ELLE Thailand ก่อนนะครับผม
จำได้นิดหน่อย
ผมจำได้อยู่
เอ้ยวันนั้นเป็นมึงยังนะเป็นเรา
คร่าวๆเป็นแล้วสิผม fitting กับคุณไปแล้วคุณอิน
โอเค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 จำได้นะ ครับผม
ต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะคุณอยู่ในโผอยู่แล้วที่แบบคนเขาแบบจืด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 อะไรเงี้ยแต่ผมเข้าไปดูอ่ะ
น่าจะว่า
ไม่มีผม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยแล้วผมก็คิดแต่ว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมติป้าปล่อยรูป fitting ออกไปแล้วแล้วเป็นผมเนี่ยคนเขาจะว่าไงเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากวันนั้นที่ปล่อยภาพไปปุ๊บแล้วแบบมันขึ้นเทรนด์ใช่ป่ะ ผมก็แบบเฮ้ย โหเอาเรื่องแล้วผมก็ทักไปหาเขาบอกอิน
นี่หรอเราคุยกันแล้วเหรอ
ผมทักแล้วผมทักไปหาคุณคุณบอกอ๋อเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ จำได้ยัง
เอาอันนั้นน่าจะจริงน่าจะเป็น <laughs> น่าจะเป็นกูแล้ว มันก็เป็นแฟนตาซีด้วยละครครอบครัวด้วยครับผมก็จริงๆเส้นเรื่องก็คือพีรณัฐเนี่ยที่เป็นหนุ่มออฟฟิศเหมือนคนทั่วไปอย่างนี้เลยแล้วก็จะมีปมเรื่องของ
แฟนตาซี ใช่
LGBTQ กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบพยายามแบบฝ่าฟันในการมันคือชีวิตจริงอะเนอะแล้วก็มีคุณหมีเข้ามาเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดไม่ออกจริงๆแล้วเราสองคนอะที่คุยกันเรารู้สึกว่ามันให้ feel คล้ายๆหนังเรื่องรักแห่งสยาม
คือด้วยที่แบบพอมันเป็นชื่อคุณหมีปาฏิหาริย์อะคนอาจจะนึกว่ามันเป็นแฟนตาซีแบบแฟนตาซี
จ๋า
มากๆอย่างเงี้ยแต่แฟนตาซีของเรื่องอะคือมีแค่เรื่องเดียวคือที่ตุ๊กตาหมีกลายมาเป็นคน แต่สังคมหรือชีวิตที่ต้องเจอมันคือสังคมจริงๆที่แบบ ที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนะครับการที่โดนพ่อแม่เหยียดไม่อยากให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดนข้างบ้านมองไม่ดี หรือแบบเราชอบเรียนอย่างนี้แต่พ่อไม่อยากให้เรียนอย่างนี้อะไรเงี้ยมันคือสังคมจริงๆที่แบบเราเจอกันอยู่ทุกวันปมของพีรณัฐอ่ะโดนพ่อแม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกีดกันตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนที่เราไม่ชอบเรียนอย่างนี้แต่ไม่อยากให้เรียนอย่างนั้นและบวกกับสิ่งที่เราเป็นเรารู้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าเราแบบไม่ปกติแหละเราแบบชอบ เอาส้นสูงแม่มาใส่ในตอนเด็กอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแล้วพอเรามีแฟนคนแรกที่เขาเป็นรุ่นพี่ที่เขาแบบดีกับเรามากๆอย่างเงี้ยพ่อจับได้ พ่อกีดกันตบตีจนกลายเป็นปมของพีรณัฐไปเลย พอหลังจากตอนนั้นพีรณัฐโตขึ้นมาโดยที่ไม่รักใครเลย
ก็เลยปิดความรักเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ปิดเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนหรือคนที่เข้ามาก็คือรักแบบผิวเผินพีรณัฐไม่รักใครเลยอะไรเงี้ยครับนี่คือปมเริ่มต้นของพีรณัฐ
ของผมก็เป็นตุ๊กตาหมีครับผมรับบทเป็นเต้าหู้แล้วก็พี่หนึ่งก็จะเป็น
อีก character หนึ่ง
รักแร กของพี่นัทเป็นนักบาสโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นรักแรกวะเป็น puppy love ของพี่นัทอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแบบ puppy love เป็นคนที่แบบพีรณัฐปลื้มคนแรก
แล้วก็อีก part หนึ่งก็เป็นเต้าหู้นี่แหละก็เป็นปาฏิหาริย์ที่อยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาในชีวิตพี่นัทแล้วก็ ช่วย คลี่คลายเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขา
ผมว่าเขาทำอันนี้ได้เรียกพี่นัทเป็น2 character
ยังไงวะ
ก็สมมติว่าถ้าเป็นพี่หนึ่งก็บอกว่าไงนัท แต่ถ้า
คิดออกเลย
เป็นเต้าหู้ก็จะพี่นัทฮะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงๆสมมติถ้าพี่หนึ่งก็แบบ
เป็นพี่หนึ่งพี่หนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีนัท
นี่
นะก็จะครูๆไง
ยิงครูๆให้เป็นเต้าหู้
ยิงนิดๆสวัสดีดิ
เต้าหู้
พี่นัท จริงๆ
อย่างเงี้ย มันจะแบบสุดขั้วเลยคือเวลาเราผมเข้ากับเขาอย่างเงี้ยตอนเราเป็นพี่หนึ่งผมหมั่นไส้เขามากเลย
แล้วยื่นสูงมาด้วยนะยื่นคมด้วยนะยื่นคมด้วยนะ
จะยืนแบบ
มันเป็น inner คนเท่อะใช่ไหมได้จริงๆใช่ไหมได้จริงๆ
เท่ๆ cool ๆแล้วสาวกรี๊ดในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ผมมีไม่ใช่นิสัยแต่เป็นบุคลิกผมจะติดทำหน้าเต้าหู้ก็คือทำหน้าแบบ innocent อะอันนี้ของจริงตัวจริงผมไม่ใช่
หน้าเป็น question
innocent เลย
หน้าเป็น question mark อะไรอย่างเงี้ย
หน้าเป็น question mark เนี่ยติดทุกวันนี้ก็ยังติดอยู่สมมติอยู่เฉยๆก็จะเป็นแบบ เพราะว่าในเรื่องเต้าหู้จะทำหน้านี้บ่อยมันเป็น inner ของมันไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
บ่อย สงสัยกับทุกอย่างในบ้าน
แล้วก็ติดพูดฮะ ติดพูดฮะ ว่าเต้าหู้จะพูดฮะใช่ครับก็ไม่ใช่เจ้าฮะนะเฉยๆก็จะเป็นแบบฮะฮะฮะอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อย
นี่เผาไหมวะ
ไม่มีคน
มีก็มีจริงๆเกลียดมันรู้ป่ะ เกลียดมันเลยอ่ะ
เป็นคนนี้ผมกำลังจะพูดว่า
คือเกลียดมันมากแล้วก็จะเอาไปด่าเอามันไปด่าพี่อุ๋มตลอดแต่ยังไม่เคยเล่าให้มันฟังเลยคือ <laughs> มึงรู้เนี่ยที่จอดรถคือ location หลักเราอะครับมันจะเป็นบ้านใช่ไหม 90% แล้วมันจะมีที่จอดรถอยู่3คันให้นักแสดงแค่3คนเท่านั้นก็คืออิน job แล้วก็พี่อุ๋ม
พี่อุ๋ม
ซึ่งมันจะมีที่เดียวเท่านั้นแหละที่ต้นไม้อะมันเป็นร่มเงาให้เราได้อันนี้แม่งจอดตลอด แล้วแม่งจอดแบบพอดีเป๊ะคือคันหน้าคันหลังแม่งจอดไม่ได้อะมึงก็จะด่า
ไม่คือผมมาคันแรกไงแล้วผมก็แบบ
มึงก็ต้องให้พี่อุ๋มก่อนมึงก็ต้องอยู่ข้างหน้าก่อน
ตอนเช้าแบบว่ามันยังไม่มีเงาไงผมไม่รู้ว่าตรงไหนมันร่มเราก็ตรงไหนว่างเราก็จอด
มึงถ่ายมา 2 ปีไม่รู้นะ
อะไรอย่างนี้ผมขอโทษได้ปะล่ะ
ไม่ได้
ทีหลังผมจะซื้อไอ้นี่มาให้ผ้าใบ
แต่มึงพูดแล้วนะพูดนะคุณ
คุมเลย
ด่าตลอดขี้นกลงรถกู
ตามผมพูดบ้างจริงๆอินเป็นคนดีครับผมไม่มีอะไรที่เกลียดอิน
อันนี้เป็นเรื่องปกติ
อินแบบอินน่ารักคือแบบชอบอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนตรง คือแบบมีเนี่ยเห็นป่ะตรงไหมล่ะเมื่อกี้ตรงจัดเลย
จริงเหรอต้องมาเรียกว่าต้องมา
<laughs> คือมีอะไรอินจะพูดไงแล้วเราก็แบบไม่ค่อยมีอะไรแบบค้างคา
ไม่แต่เรารู้สึกว่าเราเป็นกู๊ดคอมโบนะทำงานคุณรู้สึกว่าแบบคุณไม่มีเลยเลยเข้าใจป่ะ
ไม่ชอบอะไร
<laughs> คือสบายสบายอะเข้าใจป่ะ
สบายสบาย
ส่วนผมหนักมากอะพอมาเจอกันโอเค
ใช่แต่ว่ามันเป็นคนหนักที่มีอะไรแล้วพูดไง คือถ้าเป็นคนหนักแล้วแบบเก็บอะ เราจะอึดอัด คือว่าคือมีอะไรอะได้แต่ว่าพูดจบ เลยแบบไม่ค่อยมีอะไรเครียด เนี่ยพูดเวลาพูดทุกอย่างเลยเมื่อกี้เห็นป่ะ ใครผมเหรอ ไม่หรอกเราแอกป่ะ
ไม่มี แล้วก็จะตาย
<laughs> อย่ากัดฟันสิ
ผมคิดออกผมทำด้วยไม่รู้โรคจิตป่ะคุยกับกระจกนะ
อะไร
พี่ไม่เป็นหรอ คุยกับตัวเองอ่ะ เห็นป่ะเป็นคือบางทีเวลามันเครียดมากแล้วกูไม่ได้ปรึกษาใครกูขับรถอยู่อย่างเงี้ยกูเปิดกระจกมากูคุยตัวเองเลยนู่น
แต่คุยยังไงบ้าง
ก็คุยแบบแม่งอย่างงี้ไม่ได้ว่ะ <laughs> แล้วก็แบบ
แล้วเขาตอบมาป่ะ
ไม่มึงก็ตอบ
<laughs> ผมเป็นคนสะสมโมเดล
มึงก็จะคุยโมเดลเหรอ
ผมก็จะไปคุยกับโมเดล
โมเดลอะไรอ่ะ
ไปคุยกับของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย ทำไมตายเท่จังโอ้ยจัดท่าน่ะเหมือนคนบ้าแล้วอะ
เท่ดี
โอ้ต้องกระจกหนักกว่าอีกนะ
ไม่น่านี่ก็เป็น
โอเค คริปโต
ไม่ใช่คริปโตช่วงนี้ทำธุรกิจเยอะ
<laughs>
<coughs> ก็ทำร้านขนมครับผมแล้วก็
ขนมเขาอร่อยจริงนี่ผม confirm
ขายดีร้านอะไร
Holiday Pastry ครับผม
สะกดด้วย
HOLIDAY นะครับ PASTRY นะครับผมเข้าไป follow IG กันได้นะครับ เหมือนพนักงานเลย
แล้วก็นี่ด้วยเปิดร้านหมูกระทะเดี๋ยวไม่ได้ฟังเลย
อ๋ออาหารจีนอะ
ละเปลี่ยนเป็นหมูกระทะละ
โอเค
เปิดเดือนสี่เหมือนกัน
ครับ
ชื่อ Holiday หมูกระทะ
เอาดีๆ Holiday หมูกระทะเลยเหรอ
จริง เรื่องจริง
ผมอ่ะคือแบบอยากกำกับเหมือนแบบถ้าสมมติจุดโตไปถึงจุดหนึ่งแบบว่าเราไม่ได้เล่นละครแล้วอะไรเงี้ย
ก็เป็นคนกำกับนะ
อยากลองกำกับอะไรสักเรื่องอยากแบบลองเขียนลองแบบเอาเรื่องที่เราอยากทำมาทำให้คนเล่นอะไรเงี้ย อันนั้นคือสิ่งที่คิดไว้ในอนาคต
ฝากละครคุณหมีปาฏิหาริย์ด้วยนะครับอยากดูมากอยากให้ดูมากๆด้วยแบบ
ใช่
อบอุ่นอ่ะแล้วก็ ดูได้ทั้งบ้านอ่ะเนอะไม่ว่าคนที่พ่อแม่ที่
ใช่ใช่
ไม่รู้จะคุยกับลูกยังไงลูกที่มีปัญหาเรื่องต่างๆไม่รู้จะคุยกับพ่อแม่ยังไงเงี้ยเรื่องนี้เราว่าแบบมันสอนแล้วมันก็แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่ผมบอกตอนแรกที่ผมแบบก่อนถ่ายเสร็จอะผมตื่นเต้นมากแบบโหกลัวว่าแบบออกมาแล้วจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วอะผมรู้สึกรักงานนี้มากนะผมพูดตรงๆเลยว่าแบบรักงานชิ้นนี้มากแล้วอยากให้ทุกคนดูจริงๆ ผมเพราะเราตั้งใจกันมากแล้วเห็นความตั้งใจของทุกคนในกองเห็นแบบทั้งงานภาพงานแสดง
โอ้แต่งานภาพดีมากแบบยกระดับเลยฮะ
ใช่ ทุกอย่างก็เลยอยากให้ทุกคนแบบได้ดูครับผม